ห่อบ่ได้เป็นนะห่อนะ บ่ได้มันดาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ มีข้าวต้มกับห่อขนมมุกเขาเฮ็ดบ่เป็นนะ เจ้าภาพ โดย นี่แหละเจ้าของเฮือนเนาะ เฮ็ดบุญให้ปู่ให้ย่า ครบรอบ 3 ปี ผู้พนามเตียงมาเนี่ย เอาไว้ใส่พี่บ่ เออ ไป ดิเอามันก่อน ใช่ป่ะเนี่ย เออ โอ้ โอ้ วันนั้นก็ยังโหลดขึ้น ครับ ทักทายสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสู่สู่คนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับช่องสาวบุญ บ้านนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาพบกับพ้อในมื้อนี้เนาะ ทางสาวบุญก็อยู่เฮือนพ่อพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนเนาะ กำลังว่าสิไปเวียก แต่ว่ายังบ่ได้ไปตอนนี้เนาะ เวียกก็มีอยู่สองงานพ่อพี่น้องเอ้ย อยู่งานอยู่เฮือนหลานนี่เนาะ เฮือนใกล้ๆนี่ เฮือนที่มีกำแพงมีต้นกล้วยนี่ ก็เป็นเฮ็ดบุญแจกข้าวหาพ่อกับแม่ที่เพิ่นได้เสียไปเนาะ ที่ว่าพ่อกับแม่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย มาเฮ็ดเวียกไทยมาหลายภาหลายปี เลี้ยงลูกจนใหญ่พ่อพี่น้องเอ้ย ก็เกิดเหตุที่ว่าเข็นรถเข็นขายกับข้าวเนาะ ขายอาหารถุงนี่แหละ อาหารสุกนี่ เข็นข้ามถนน แล้วก็ข้ามทางถนน พอดีรถมาตำ ทั้งผัวทั้งเมีย แล้วก็มีน้องเมียคนหนึ่ง เสียนำกันทั้งสามคนเลย ก็ในมื้อนี้ครบรอบ 3 ปีเนาะ ครบรอบ 3 ปี เพิ่นได้เฮ็ดบุญแจกข้าวหาทั้งพี่น้อง พี่น้องเอ้ย หาพี่หาผู้เสียไปนั่นแหละเนาะ กะผู้เสียเป็นผู้ชายนี่ก็สิเป็นลูกของอ้ายบ่าวทองมีเนาะ แล้วว่าง่ายว่าเป็นหลานไพร่บ่าวทองมีพี่น้องเอ้ย ผู้เสียไปนี่ แต่เฮือนหลังนี้ก็เป็นหลานชาย บัดนี้อยู่กับเมียกับลูกเนาะ โดย ก็สิไปพ่อพี่น้องเอ้ย ไปซอยงานเพิ่น สิไปซอยเบิ่งเพิ่นห่อข้าวต้มข้าวปาดจักหน่อย ก็สิลงไปเฮือนดีเนาะ หรือว่าเฮือนคนเสียพ่อพี่น้องเอ้ย ที่ว่าปู่หั้นแหละ ปู่เป็นแนะนำ สาวบุญเอิ้นเนาะเป็นปู่พ่อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าทางบ่าวเตียงนี่เป็นลุงเนาะ เป็นลุง เป็นแนะนำว่าเป็นลุงอ้ายของแม่ แต่สาวบุญนั่นจักสิไปทางใด ให้ทางบ่าวทองมีไปส่งน้องพิงไปโรงเรียนอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย ให้บ่าวทองมีเพิ่นไปส่งน้องพิงไปโรงเรียน แล้วบ่าวทองมีเพิ่นกลับมา ให้บ่าวทองมีอยู่เฮือนหลังนี้ สาวบุญสิลงไปไต่พุ้นเนาะ เพราะเฮือนสาวบุญหั้นอยู่ไกลหมู่พ่อพี่น้องเอ้ย อยู่สุดเลยเนาะ นี่แหละ อยู่สุดเลย แต่ตอนนี้กำลังสิย่างไปพุ้น ย่างไป ไอ้เฮือนเพิ่นห่อข้าวต้มนี่แหละ ก่อนสิไปแล้วก็สิเบิ่งเฮือนซานก่อนให้พี่น้องเอ้ย บ่มีเวลานอนเบิ่งเฮือนซานให้พี่น้องเอ้ย นี่แหละ เบิ่งสีก็ถลอกออกเบิดแล้ว <laughs> เป็นเฮือนของสาวบุญ บ่ได้มีบันไดให้พี่น้องเอ้ย กี้มันเป็นบันไดสูงนี่แหละ แล้วก็ทุบออก แล้วก็อันใดย่างขึ้นเลยเนาะ นี่ก็สิเป็นเฮือนอ้อมๆ เฮือนอ้อมซานให้พี่น้องเอ้ย ก็วงเวียนทำนี่แหละเฮือนเนาะ ก็มานี่ก็เป็นที่ฮะ สาวบุญเคยขายเครื่องตั้งแต่สาวบุญเป็นสาว พอได้มีคบกับบ่าวทองมีก็ได้ขายอยู่ตอนในระยะหนึ่งเนาะ ได้ขาย แต่ว่าหยุดปิด บาดนี้มันไปบ่รอดพ่อพี่น้องเอ้ย กำไรน้อยเนาะ เฮาพอได้แต่กุ้มผากุ้มปาก แต่บ่ได้อีหยัง ก็เลยอันว่าพากันตั้งใจไปไทยเนาะ ไปไทยพ่อพี่น้องเอ้ย ไปไทยได้เกือบ 2 ปีปลาย ก็ได้มีรถคันหนึ่งเนาะ มีรถคันหนึ่งมาสด้าสีขาวอันนี้พ่อพี่น้องเอ้ย แบบ แล้วก็กลับมา กลับมาแล้วก็ขายเครื่องคือเก่า ขายเครื่องในห้างนี่แหละ ขายเครื่องคือเก่า แล้วก็บ่ได้โดนปานใด เฮาก็เฮ็ดเกี่ยวกับยูทูบเบอร์เนาะ ถ่ายคลิปถ่ายหยังลงไปให้พี่น้องเอ้ย นี่แหละเฮือนของสาวบุญก็สิประมาณนี้เนาะ นี่ก็ให้ทางช่างมันมาเฮ็ดกันสาด เวลากลางวัน 2-3 โมงเนี่ย มันสินั่งบ่ได้โต๊ะนี่เนาะ นั่งบ่ได้เลย นั่งบ่ได้ แต่ต้องเฮ็ดกันสาด กะรอถ้าช่างเพิ่นมาเฮ็ด ก็บ่แม่นเงินของสาวบุญดอกพ่อพี่น้องเอ้ย เฉพาะลำพังสาวบุญนี่บ่มีปัญญาเฮ็ดเนาะ กะทั้งพ่อฮักของสาวบุญ หรือว่าพ่อใหญ่ใจดีเนาะ ผู้เพิ่นสร้างเฮือนน้องหนิงนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้ฝากเงินมาซอยจำนวนหนึ่ง ให้สาวบุญเฮ็ดกันสาดเนาะ แต่ว่าทางช่างเพิ่นมาเบิ่งแล้ว แต่เพิ่นยังบ่ตีราคาว่าเท่าไหร่เนาะ นี่ก็เบิ่งรอบๆ เฮือนรอบซานก่อนสิไปเฮือนเพิ่นห่อข้าวต้มเนาะ เบิ่งก่อน เฮือนสาวบุญก็สิเป็นโทนฟ้าพ่อพี่น้องเอ้ย โทนเทาอมฟ้าเนาะ เทาอมฟ้า แล้วก็นี่ก็สิเป็น ที่ว่าทองมีเพิ่นทาเอง สีนี่ก็เนาะ ทาเอง ให้เบิ่งมุมไกลเลย ก็สิประมาณอยากมืดๆ แน่เนาะ ก็เป็นเฮือนของเฮา และเป็นลุงคนเพิ่นว่าคนเฮ็ดยูทูบรวยทุกคน มันก็บ่แม่นรวยทุกคนเด้อ นี่ก็เพื่อเฮาสิหาได้ นี่ก็เสานี่ก็พ่อซอย พ่อใหญ่ใจดี ที่เฮ็ดสร้างเฮือนเอื้อบันตาซอยเนาะ เสาเฮือน เสาฮั้วนี่ เสาฮั้ว แล้วค่าแฮงนี่ มีพ่อใจดีคนหนึ่งอีก ที่เพิ่นสร้างเฮือนน้องอุทัยพ่อพี่น้องเอ้ย นี่เฮ็ดฮั้วนี่ อันไม้นี่ ไม้แล้วก็เหล็ก ว่าง่ายว่าสบุญนี่มีพ่อใหญ่ใจดีอยู่สามคน แต่เพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม เพราะทั้งคนทั้งสามเลยเนาะ เพิ่นได้สุดซอยเข้ามาพ่อพี่น้องเลย เปิดจะได้กำแพงนี่ก็จะมีต้นคูนเนาะ ต้นคูน ต้นคูนหั่น เริ่มมันนั่นแล้ว ได้ตัดออกมา ตัดออกมา แต่ยังบ่มีเวลาสีนมันเด้ บ่มีเวลาสีน พุ่น ทางบ่อแสนไปแล้ว ไป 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 โอ้ พาไปส่งลูกชายเนาะ สายซิ่งเลย ยังบ่ทันไปส่งลูกไปโรงเรียน นี่ก็สิประมาณนี้ ทางหลังบ้าน ข้างบ้านเนาะ ข้างบ้านสาวบุญ เป็นตูบซื้อมานั่งตอนที่ว่าขายเครื่องนั่นแหละ เพราะว่านั่งอยู่ในห้างบ่ไหว นี่ก็มีเวลาสิให้หลานมาสีน โอ้ ต้นไม้ขยายออกมาอยู่นี่เบิดเลยอันนี้เนาะ ที่แม่งนิ่งมาปลูกแล้วต้นนี่ ตะกี้อยู่สาวบุญสิมีต้นไม้อยู่นี่ แล้วก็มันไหลลงมานี่เลย บ่ได้สู่สังเกตเบิ่งของพี่น้องเอ้ย ทาสีก็บ่ทาทั่วหรอก <laughs> ยังบ่มีเวลาทาเฮ้ย พี่น้องเลยซื้อถังสีมาถังหนึ่ง เรามีก็สิทาเอง เวลามาแต่เวียกเนาะ แต่ละคนเนี่ย ไปส่งลูกเมียบ่เสียงไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปส่งลูกไปเรียน นะก็สิประมาณนี้ เฮือนสาวบุญอยู่แคมทาง ไป ไม่จะว่าทางใดก็สิไปซอยเวียกซอยงานเพิ่นก่อนให้พี่น้องเอ้ย พุ่นแหละน่ะ เฮือนคนที่ว่ายืนอยู่ละลายนี่แหละ ไปเบิ่งเพิ่นห่อข้าวต้มกระปาดก่อน โอ้ย หาดอกเจก่อน ไป กะสิประมาณนี้ก่อนเด้อเนาะ อ่ะ อันนี้ย่างปิดประตูเฮือนนะ สิย่างไปเบิ่งเพิ่นห่อข้าวต้มก่อน ว่าสิเป็นรถไปส่งนักเรียน แห้งขี้ฝุ่น ควันหอยพี่น้องเอ้ย มันก็สิเพิ่นสิมากางดินหมากปุกลุกเนาะ เนี่ยเป็นเฮือนลานใกล้ๆนี่เลย เพิ่นห่อข้าวต้มกระปาดก่อน โอ้ นางเอ้ยตาเราแบกกระถางมานะ เตรียมทาง ทางมาใส่หยังเอ้ย
มาม่าข้าว
โอ้ ทางมาม่าข้าว
โอ้ย ข้าวแล้ว
พอละ ยัง โอ้ น้องป้าเพิ่นห่อข้าวต้ม สิลองฝีมือมันก่อน น้องเพิ่นห่อก็ต้มหมองนี่เนาะห่อแล้วก็ไปต้มอยู่พุ่น ป้าใหญ่สบายดีเด้อป้าใหญ่เด้อโดยป้าไซ ทางป้าพุทธ คิดว่าน้องเอิญเอ้ยอ่อนได้เดี๋ยวมา
บ่แม่น
เสือสีชมพูกันซะ เอาเอ้ยอ่อนมาน้ำป้าบ่วะ
เออบ่ได้มาบ่ได้แว่พี่เลยมาทางพี่เลย
เอาจะมาอันทางหน้าเลยบ่
มาทางนี้เด้มาทางเฮือนเลยก็มาทางวัดทางเฮือนในวัดเลยบ่ได้มาทางเฮือนแม่ตุ้ย
แต่ห่อขี้ได้ห่องาม นี่ชีมือเจ้าบ่นี่นะ
เออแม่นแล้ว
งามเลยนี่ ใช้ของชีมือนั่นแม่เจ้านะ นี่บ่
แม่ดุ
จะนั่งเผาดิบ่
แม่นค่ะ
โอ้มาแทงดูหันของไผงามมาแทงดู
แม่นอยู่กับผมกับยานี่จ้ะ
ถ้าเราว่าห่อก็ต้มบุญเนี่ยเพิ่นให้ห่อคู่บ่
เออ
ให้ห่อคีกบ่
บอกพี่เพิ่นเว้านะ
โอ้ได้อันน่ะหม่องอันน่ะตั้งกองบุญหม่องนี้เลยเนาะเนาะ
เออ ตั้งแต่ว่า
ทางตู้ชายไปส่งน้องผิงไปโรงเรียน
ยังบ่มาติ
ยัง ฟังทางแม่แล้วห่อ ผักแค่ในถั่วเนาะ
ไอ้ตัวให้เอ้
ถั่วให้บ่
เออตัวให้ตัวใหญ่
ไปข่าวอยู่บ้านเฮาซำนี่เพิ่นรับเด้อบ่
ได้
จักปีนี่
ยาเนาะ ปีได้เลย
5 ปีแล้วบ่ เสริมกันกับน้องพิงหน่อย <laughs> น้องพิงวันนี้
ได้ใหญ่กว่าอีก
ไป สินั่งจุ่มไปจุ่มมันเนาะทางคนก็ทางปานัด สาวฝรั่งคือสาวฝรั่งแท้เนาะหัวแดงหัว นี่แหละเป็นเพื่อนลูกชายป้าใหญ่เนาะ เจ็ดบุญนี่ กลางเต็นท์อยู่นี่เลย หอยลาก็เก็บใส่กระสอบไปต้มบัดนี้กระสอบเตรียมไว้อยู่ ห่อไม่ได้เป็นนะห่อนะ
อ๋อที่ได้บ่งามแล้ว
บ่ได้มันได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่มีข้าวต้มก็พอขนมมุกเขาเฮ็ดบ่เป็นนะ
ห่อไปนี่แหละ
นำดูนะเป็นบ่
เออ
กลายแล้วไปจักเจ็ด คือลายแฮะเต็มคันหนึง
ไว้แต่
พอดีเลยบ่ ถ้าเจ็ดอะแม่นพ่อบ่
เรา
ສາແທ້ຕິ ຜູ້ໜຶ່ງໄດ້ 7 ผู้หนึ่งได้ 4 มาท้วงกันอีกว่าซ่า
หมู่เสียไปตองให้คือกัน เอาไว้เก้าอีก หากันเนาะ
บ่ฮอด 9 ก็ฮอด 11 เนาะ มัน 11 กะ 13 บ่ โอ้ หลายโพดได้เนาะ 13 เผื่อได้สิฮอด 13 ทางกลุ่มพี้ กิน สบายดี กินยังล่ะนี่ สบายดี
สบายดี พ่อแม่ป้าลุง
หวานเป็นได้เรา กินยังนี่ เอิ้นขั่วยังนี่นะ ขั่วเส้นบ่ ขั่วหมี่ <laughs> ยังอันใด ยังเทศน์เป็นอยู่บ่
การเขียดก็พอเพิ่นเว้ย เราเกิดเป็นของน้อยได้ ไวกว่าพ่อไว้
การเขียดได้แล้วบ่ ว่าหรอก
บ่กินเขียด
บ่กินเขียดแต่ก้าน มกล่ะ แม่นบ่ เก็บเขียด ถือเขียดอยู่บ่ แม่นถือขี้แบ้บ่ ถืออยู่ บ่แม่นขี้แบ้บ่ เก็บใส่เก็บใส่แล้วเต็มของ
มันไว ไวคือมันไว
ได้หลายกว่าพ่ออีก เก่งแท้ เราเทศน์เก่งคือหยังนี่ มึงล่ะ ลองเทศน์ให้แม่ตู้เราฟังมึงดูหา ฮะ ใหญ่มาเราบ่ได้เทศน์เลย เอ้า ใหญ่มาบ่เทศน์ ปีกายนี่เฮ็ดหยังก็เฮือนบ่ดีผูกแขนเนาะ
อันนี้เพิ่นก็ว่า เพิ่นว่าอยู่ว่าสิเฮียนเทศน์อีกก็
นะโมตัสสะน่ะบ่ได้เป็นนะบ่เดี๋ยวนี้นะ
แต่ว่าเป็นอยู่จ้ะ
โอ้ ว่าสิเอาเงินให้ซื้อขนมอยู่ อย่าแล้วสั่นบ่เก่ง
เทศน์นะแม่ เพิ่นเอาเงินให้
ได้โคมนะแม่เจ้า
ได้เจ็ดโคม
เจ็ดโคม ห่อยไปสิบ่ บ่ได้
เอาซื้อสบาย
นี่คือว่าห่อส้มปลาตลาดลงแท้นี่ <laughs> เนาะ
ซื้อสบาย
เอาไปได้ลายแล้ว เฮาสิเก็บไปให้เพิ่นต้มก่อน นั่งเดี๋ยวเบิ่งแต่ละเพิ่นหาสิเริ่มห่อกันเนาะ คือเจ็ดอะยาแล้วบ่บัดนี้ หรือว่าห่อต่อ
เอาไปต้ม ห่อต่อ
เก็บใส่กระสอบไม่ได้นี่ อ่ะ มาเก็บใส่กระสอบก่อน อ่ะ อันนี้หาเก็บข้าวต้ม ยังได้บ่หลายปานใด ของตู้ยังบ่ฮอดเจ็ดบ่ตู้ ยังบ่ฮอดเจ็ดบ่ของเจ้านะ สอง สี่ หก ยังอีกโคมนะ มือจับพอดีเลย <laughs> เร่งมืออยู่แล้วอะตอนนี้ ทั้งแม่ได้แล้วบ่ ห้อยต้องห้อยไว้เนาะ ดึงเวลาเสือแล้วมันง่ายเด้ สาธุเนาะ เอาบุญนำกัน ได้เพิ่นห่อแล้ว คือห่อสมมันนาอยู่ตลาดลงเขาว่าอยู่ ห่อยสินะ แต่สาน้ำแม่นา ป่าก่อน ก็จะหอยจะเป็นพวงไว้ มาห่อสามัคคีห่อข้าวต้มข้าวปะ ของป้าพี่เด้ พอระบบอันได้ระบบป้าเขาจะเอาไปต้ม อีกโคมหนึ่ง ตาก่อน อ่ะมาอีกกลุ่มนี้เนาะ ทั้งเอยตา <laughs> นั่นเปลี่ยนร่างใหม่เลย <laughs> อีกคือ อันนี้คนไทยวะเลยนะ เออสวัสดีค่ะดิ สวัสดีด้วย หนูครึ่งไทยลาว เอ๋เนาะ ใช่ พวกคนกำลังเก็บสิต้มบัดนี้ คนไปคนบ้านเฮือนเคียง กำลังจะเอาข้าวต้ม ใส่ เดี๋ยวสั้นไปสิบ่ คิดว่านอนแล้วเราเห็นเขานอนได้เลย นี่สูตรของไฟของมันเนาะ
แต่อยากนอนอย่างเดียว
เอาไปแต่นอนเอาลงมาได้แต่เก่านี่เอาไปตั้งนักสินะ
นอนเรียนอ่ะมันยังไม่หลายว่ะ
บางเทื่อก็แล้วแต่แบบใครสะดวก
สะดวกแบบไหนเหตุแบบนั้น
ดูว่าสูตรของไฟของมันนะเนาะ
บางเทื่อเพิ่นเฮ็ดเป็นพวงมากอะเฮ็ดบ่ได้
มันเต็มหม้อไว้เนาะ
แบบควันมันนั่นคานนั่นกำแพงเนาะ อยู่นี่เลย
แม่เมื่อกี้เพิ่นเอาจะพาไปต้มอยู่พุ่นอยู่พุ่นหมู่ไปบักไกล
ต้มอยู่พุ่นเนาะนึ่งกระเต็กแล้ว
มาติ
แมน พื้นเราคือพื้นไม่ม่วงแท้เนาะ บ่ได้คือติ เออ บ่ได้คือแม่นดีๆหมอของฉันนี่นะหมอต้มก็ต้มกันบ่ โอ้ หมอต้มกระดูกงัว ต้น พูดมันนั่นไม่ใช่มาเป็นนางบร้านมันควัน ต้มอยู่ไส
ตะกี้คือว่าสิไปต้ม
ต้มมันงิ้วพุ
หมู่ว่าต้มนี้ เพื่อโจกมามันไกล
ต้มได้อยู่ดอกเอาแม่นมือนะ
ไกลนั่นก็ยังดี
แม่บีเอ็มเจ้าภาพ โดยนี่แหละเจ้าของเฮือนเนาะเจ็ดบุญให้ปู่ให้ย่า ครบรอบ 3 ปี ผู้พนามเตียงมาเนี่ยเอาไว้ใช้พี่บ่ เออไป ดิพาคนก่อน ใช่ป่ะเนี่ย เออ โอ้ วันนั้นก็ยังโหลดขึ้น นักทุกจะนักเจ้านอเตียงนะ โอ้ตัว มาได้หมอ ขอมันได้หมอกระดูกเราแห้งนะเนาะต้มกระดูกแล้วนะ พอเพิ่นหาสิเริ่มต้มเนาะอันเริ่มหาสิเอ็นนะหาสิเริ่มห่อยังบ่ได้หลายปานใด มีสองเฮือนเด้ พี่ว่ามาพี่ว่ามาของเฮาพี่ว่า
เอาไว้หัน เกะกะ
อ่ะน้องกำลังเคลียร์ที่เพื่อพี่น้องเอ้ย เคียงแล้วก็คักแท้นี่จอดได้คักแท้
ยากเลย ก็บอกให้เอาไว้พุ่นว่าเอากระพุ้ยมาสองหน่วยลากถ้วยอยู่พุ่น มาได้บัตรเปื้อนได้เนาะ เออไว้
แม่นได้ถ้าว่าเฮาล้างถ้วยนี่ช่วงอันดานั่นน่ะ ช่วงเฮ็ดหลอกไอ้ชุกน่ะ ไหลเบิดแล้วแถวน่ะ อ่างเลย
เอากระปุ้ยเนี่ยไปเนี่ยนะเขาเปิดน้ำใส่ก็คลองมีบ่ลงไปนี่คลองน้อยๆนึงได้มันถ้าน้ำสวย
จังได้เฮาสิไปนั่งล่างอยู่พุ่นแต่พยายามถอกลงพุ่น
ห้ามสวยไปปุ๊บ
นี่ได้เนาะเนาะมองเฮาล่างมองได้
มันหูมันน้อย หูมันน้อยเด้เป็นว่าน่ะ นั่นแหละยามันยืงได้บัดเฮาล้างถ้วยเฮาใส่น้ำหลาย
อ่ะเนาะ
พุททางอีกหน่อยลงอยู่เลย
มาตันเล่าอะไรดิ
เบงเมียนได้
โอเคบัดนี้รอถ่าก็ต้มมันเต็มหม้อแล้วจังย่อขึ้นบนหม้อนั่นเลยเนาะ ทำโบราณพระเราให้ขามพื้นก่อนนะ อ่ะตอนนี้ไปพี่น้องเอ้ย กำลังชุลมุนกัน อ่ะบัดนี้ เราคนเดียวกูเราอ่ะ
นั่งบ่ผู้นั่งบ่นั่นนะหำคือจะต้มซุปก่อนจังเอามือ
เอาเมื่อแม่ต้องเพื่อใคร
ดีกะ คือหลายคนหลายเป็นเอาก็ต้มเมื่อแบบรีบๆเลยนี่ถ้าเอามันชุกก่อนลูกมาใส่ไปต้มไห่มา ไม่เท่าสิไปต้มไห่มาเป็นว่าลูกเคยข่อย มาไม่เท่าสิไปต้มไห่เนาะ
ธรรมดาลูกตาเนาะ
สิเมื่อต้มอยู่เฮือนข่อย
เจ้าสิเจ้าว่าให้มันชุกก้อนเจ้าจังเอาเมื่อกินโลดลูกเอ้ยให้สิต้มให้เจ้านั่น
เอามือละเอามือละ
เอาไว้เดี๋ยวเมียตู้สินั่นน่ะไว้มันชุกได้จังเอาเนาะ โอเคบ่
บ่โอเค เมื่อ ยืนยันมาต้มอยู่เฮือนข่อย
ข่อยได้ข่อย
ว่าครั้งแรกข่อยว่าจะเป็นลูกเคยอยู่ข่อยย่าแหละ
ข่อยสิกล้าดิ
เลย หาคุณยายกระดม ยังนะ ไปบัดนี้ ก็สิประมาณนี้ก่อนเด้อเพื่อนพี่น้องป้าลุงเอ้ยกำลังชุลมุนกัน หาต้มกระปอกกระปาดกันบัดนี้เนาะเป็นกำลังใส่หม้อใส่หยัง แล้วก็ ทางสบุนกับทางบ่ต้องมีมาแทนอยู่นี่เดี๋ยวสิลงไปพุ่นเนาะ ไปสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดี